สวัสดีครับ บ้านสวนเกิดปาง อยู่กันยังไงครับ ฝนตกโนรู ของผมนี่น้ำท่วมอีกแล้วครับ น้ำไหลหมดปี ไม่ได้แห้ง ต้องขังแพะแล้วครับ ฝนตกดีเกินปีนี้ หนาฝนหนาป่าเพี้ยนผมเสียแพะไป สี่ห้าตัวเหมือนกันแพะน้อย ไม่สบายแล้วก็ค่อยๆอ่อนแรงไป รักษาไม่ทัน อืมครับก็ต้องขังแพะแล้วครับ ทำใหม่สังกะสีมาว่าจะมาปิดข่างกันฝนกันลม รอดูจะใช่สังกะสีหรือสแลนยังไม่รู้ครับ ตอนแรกมันไม่มี ลวดตะข่ายมันคอกเปิดๆผมเอาลวดตะข่ายมาใส่ขังเขาแหละ ให้เขาอยู่แค่ข้างบน ยืนลงกินต้นข้าวโพดบดอย่างเดียวครับ มีอะไรที่ใช้ได้ก็นี่ป้ายไว้นิ้วเก่าก็ เอามา บังลม ก็กินกันนี่คอก คอกให้ แพะน้อยกินครับ เขาจะแยกมาจะเข้าได้แค่แพะน้อย ก็จะได้กินอาหารแยกต่างหากเนี่ย พวกแม่พันธุ์ก็จะกินข้างบนก็พวก แพะวัยรุ่น อยู่ข้างบน ก็ต้องกินกันแบบนี้ก่อนละครับน้ำท่วมยัง หนักเลย แล้วบ่อยด้วยของผมมันเป็นจุดรับน้ำอยู่แล้ว นี่ครับ น้ำขึ้นมาถึงคอกแพะแล้ว แต่แต่ไม่ท่วมบนคอกแพะแล้วครับพออยู่มันโล่งได้ยืนโล่งกินไปก่อน ก็กินจักอิ่มไม่อิ่มมาใส่เขาดูเขาไปบ่อยหยอดอาหารให้เรื่อยๆผิวถั่วดึงต้นข้าวโพดดึง ปูนขาว หวานคอกไป ให้มันรอด ฝนไปก่อนครับหน้าฝนเนี่ยอู้แพะ เลี้ยงอย่างยาก ผมก็เอาลวดตะข่ายมาซ่อนสองชั้น มันลวดตะข่ายนี่ผมซื้อมามัน ตาสิบเซน ประมาณสิบเซนสูงเก้าสิบ พอมาล้อมคอกก็ใช้สองชั้นต่อกัน ทำประตูก็เอาประตูนี่แหละครับ สิบปีก็ไม่เป็นไร เสาผุก่อน เป็นยางนอก จักรยานยางนอกมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับมาตีของโค้งไว้ อันนี้มีโซ่ก็เอาโซ่ โซ่เก่า เริ่มตกแล้วครับ มาแล้วพายุ ยักยังไงอะไรกี่ออกโอ้ยากแท้หน้าฝน เนี่ยเนี่ยดู ก็ใส่ปูนขาวหวานไป เขาก็กินกันไปปูนขาวหวานเดี๋ยว สักครู่หวานซ้ำอีกรอบครับ ดีกว่าเขาไปสาดเซไปตากฝนเป็นวัดเดี๋ยวจะสูญเสียเพิ่มครับ อยากให้ดีทำแบบแบบนี้นะครับแบบ อันนี้พวกแม่พันธุ์เขากินแล้ว นู่นครับ พวกตัวน้อยเขาก็จะได้กินของเขา ยืนเรียงกันกินนั่นแหละ ถ้าแยกแบบนี้ถ้าเอ๊ะอยากอัดอาหารแพะน้อยก็เอาหัวอาหาร มาให้เขากินต่างหากก็ได้มันจะได้อ้วอ้ว ผมก็ แบบมีแค่นี้แหละครับกล้วย ก่อนนิดนึงแล้วก็ต้น ข้าวโพดบดกับผิวถั่ว หน้าฝนนี่เลี้ยงยากใครมีคำแนะนำอะไรยังไงก็แนะนำมาดึงเด้อครับ พอจะเสียแพะหลาย เสียทุกคน <laughs> ก็แย่งกันไปกินหกฝาหกสี่ต้องค่อยๆให้ถ้า ถ้าให้เต็มแบบนี้หวัง แล้วตัวที่เดียวมันเคลียร์ ผมนี่แหละให้เต็มเอง เคลียร์สาดซี เอาเดี๋ยวสมคอกเพิ่มก่อนครับเท่านี้แหละครับ โนรูโนรู ลงคุ้นก่อนครับช่วงนี้ รูน้ำมีแม่น้ำไหลผ่าน อย่างแรงแรงกว่าทุกครั้งครับ เมื่อวานผมก็ซนไปซื้อปลาทับทิมมาปล่อย ตัวละ สองบาทซื้อมาห้าสิบตัว <laughs> จักยังอยู่ไหมจักกี่ไปก็น้ำไหม ไหลมาเลย เดี๋ยวฝนหยุดก่อน ซื้อปล่อยไหม โอ้ปลาช่อนตัวอย่างใหญ่ครับถ้ามันซูมได้คิดซูมไม่เห็น เห็นแต่คลื่นน้ำนะน้ำก็เพิ่มมันนะปลาช่อนไปแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาช่อนถ้าเบ็ดปักไว้คือกี่ได้ พาดูคอกแพะโดยรอบครับ เตรียมนี่มาจุดให้เขา ยากันยุง ก็ปูนขาวดึงไอ้ดึงช่วยกันไปครับหวานพอ โอ้ดูน้ำขึ้นมาดู เป็นแต่น้ำหมดแล้วครับ เดี๋ยวให้อาหารเขาเราเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อ ข้างหลังครับจะเป็นไง ปลาออกหมดแล้ววะ <laughs> ปล่อยกันไป แล้วก็ออกไป นี่ครับน้ำ เต็มหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูบ่อหลังครับ ขุนแพะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำดูว่าไหล ข้ามทางมาเลยโอ้ ถือนี่ไปได้ครับ ฉมวกเพื่อได้ปลา <laughs> ได้กับเขา มันก็มีอยู่นั่นนะปลามันก็วาย ในนาแต่ไม่มีเวลาปักเบ็ด เดี๋ยวพาไปดูครับนี่นี่น้ำ ท่วม คอกแพะแต่แพะมันยืนอยู่บนคอกแต่คอกมันยกสูงอยู่ไม่ไม่มีปัญหาครับ เราขังไว้แล้ว ฝนก็ตกหยุดตกหยุดหมดวัน นี่บ่อกลางครับ น้ำท่วมขึ้นมา ปิ่ม เบิ่มเลยครับ ไม่เห็นป๋าพูดแหละช่วงนี้ป๋าที่หนีออกไปอยู่นาผมเปิดให้มันเข้าออกเข้าออกก็นาได้ มันจะเชื่อมมีถ้าวิ่งผ่านนามันจะเชื่อมบ่อ กลางกับบ่อหลัง วิ่งป๋าผลกันอยู่สองบ่อ โอ้นี่เศษไม้เศษสังกะสี กิมยกกระท่อมก็ไม่ได้ยกจักที นี่ฝนก็เริ่มลงแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดูบ่อหลังกันครับ ป๋าใหญ่ออกไหม นี่ครับ นี่น้ำจากบ่อกลางมันจะออก ออกช่องนี้ ให้ป๋าได้ วายมาเล่นนี่ แล้วนี่ก็เป็นบ่อหลัง ป๋าจะวายหากันได้ครับ เสกจักออกไปไหนได้ ถั่วโมทำนาไม่ได้ครับไถไม่ได้เลยปีนี้ เนี่ย มันก็มีเสียงป่าวาย ฟอดแฟดฟอดแฟดอยู่ป่ายาอยู่ เดี๋ยวไปดูช่อง ตรงนู้น ออกแล้ววะ ผมทำรี่ไว้แต่ว่า ไม่ได้ ดักหรอกกันกันป่าให้เฉย ไผ่แยงมันขาดมันผุขาดหมดเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆใบ ยาเมื่อกี้ขยับขยับพวกป่าใหญ่มันขึ้นไปเล่นน้ำตื่น เดี๋ยวมันก็เขากลับคืนครับ ป่าเองออกป่าเข้าก็เข้ามา เป็นป่าธรรมชาติดาปล่อยดา หามันไม่ได้ครับปล่อยมันไป นู่นเห็นน่ะในนาน่ะตะกี้ซูมเห็นไหมเว้ยโทรศัพท์ผมไม่ดี ตาผมน่ะมองเห็นเลยครับสีสีแดงเลย มาครับนี่บ่อหลัง ช่องนี้เป็นช่องน้ำออก ดูไหลดู ลี่ก็พังหมดไม่กักมันหรอกครับปล่อยมันไป ซีเรียสกับมันมาก ป่า ใหญ่มันไม่หนีวังหรอก ขมูน้อยๆก็ไปเพพันไป แต่จะไป ไหลแรงครับ ทุกที่วางวันนี้ไม่วางถ้าดักปลาน้อยได้ก็ได้แจกพี่แจกน้องกินกันไป ไม่มีพี่น้องเอาก็ขาย ส่วนมากก็ขายดาแถมดา แต่ช่วงนี้ไม่วางครับ เดี๋ยวเลยปล่อยมันไปแล้วแต่กี่ไหล นี่นี่ไผ่ ไม่ได้ปลูกนะครับมาเสียบเป็นลัก เสียบแล้วก็งอก แต่ไผ่อันนี้ไม่มันเป็นไผ่อะเขาเรียกไผ่อะไรหรือมันเชิงมีหนามผมมาถอนทิ้ง เอาไผ่พวกไม่มีหนามมาดีกว่าครับ ป่าก็ออกระบุระบาฝนมาแล้วครับ เท่านี้แหละฝนเชิงลงเม็ดหนา เดี๋ยว น้ำยุบก่อหาปลามาปล่อยไหม ผลประกอบการครับ ได้สองตัวปลาช่อนนา เมื่อกี้แทง เหมือนจะเป็นปลาในสีแดงๆแทงโดดแค่หางลุดไปเมื่อกี้เป็นไรไหม พอได้ แพะก็ลงเรียกพอได้ต้ม เดี๋ยว ถ้าวางกันตอนค่ำก็มาดูอีกเผื่อจะได้แทงอีก น้ำก็ลาดอยู่งี้เนี่ยปลาก็ไปสาดพอได้กินครับมันนอก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแค่นี้แหละครับพาดูน้ำท่วม โนรูมา แพะก็อยู่แต่ในบนคอกลงมา
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย